ช่างต้นทาทาชลบุรี
อ่าสวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ อันนี้รับเข้าอีกหนึ่งเคสนะ จอด ประมาณปีหนึ่งนะจอดไว้นานรถสตาร์ทไม่ติด อ่าจอดนานรถสตาร์ทไม่ติดนะ อ่า อันนี้ลูกค้าจากเพชรบูรณ์ เอามาลองสตาร์ทเครื่องดูก่อนนะ สตาร์ทไม่มีอะไรเนี่ย เออเบื้องต้นนะมาดูอาการนะฮะแล้วเปิดสวิตช์กุญแจนะดูเปิดสวิตช์กุญแจ อ่าไฟฝั่งนู้นไม่ขึ้นนะพวก check engine ไฟรูปเครื่องไม่มีนะ มันจะขึ้นแค่ตรงกลางเห็นไหมอ่าแล้วก็สตาร์ทสตาร์ทไม่ได้นะครับ สตาร์ทไม่ติด อ่ามาดู มาดูโค้ด อ่าเราเข้ากล่องนะเช็คโค้ด อันนี้เราเช็คโค้ดดูนะว่ามันลิงก์เข้าไหมนะอ่าเข้าไม่ได้นะครับ มาดูกล่อง อันนี้กล่องลูกค้านะสายไฟ อันนี้จิ้มตรงไว้หมด อ่าเดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนกล่องดูทีหนึ่ง เดี๋ยวจะลองเอากล่องใบนี้ใส่ดูนะ เอาใบนั้นออก หลังจากเปลี่ยนกล่องนะมาสตาร์ทเครื่องดูมาดูไฟที่หน้าปัดก่อนนะ อ่าไฟติดมาแล้วนะไฟ check engine แล้วก็รูปหยดน้ำ อ่ามาติดเครื่อง อ่าเครื่องติดแล้วนะ แล้วก็ สามารถเช็คโค้ดได้แล้วโปรแกรมเข้าได้แล้วนะ อ่าอันนี้รถจอดนานนะคือน้ำมันต้องล้างน้ำมันใหม่เปลี่ยนกรองใหม่นะ ยังไม่นิ่ง นี่ อันนี้ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนสายพาน timing นะ อันนี้ลูกรอกยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะเป็นพลาสติกตัวเก่าอยู่เลยลูกรอกตัวตามนะเปลี่ยนใหม่หมดนะแล้วก็สายพาน สายพานปั๊มน้ำ ลูกรอกตัวตั้งนะเปลี่ยนใหม่นะชุดสายพาน timing นะปั๊มน้ำลูกรอกตั้งตามใหญ่ตามเล็กนะตามนี้นะเปลี่ยน ใหม่ หลังจากเปลี่ยนสายพาน timing เสร็จนะก็มาไล่เก็บดูคือเบรกมันล็อกนะเบรกหลังล็อกรถไม่วิ่งนะแล้วก็คลัตช์มีปัญหาด้วยนะครับก็จะต้องไล่เบรกกับคลัตช์ อันนี้เบรกล้อหลังตายเลยนะเนี่ย ถ้าเบรกยังพอมีอยู่นะแต่เบรกเนี่ย ตายแม่ปั๊มหลัง สองข้างเลยล็อก ไม่ทำงานนะ เนี่ยข้างนี้ด้วย ตายสนิทถ้าเบรกหน้าก็พอมีนะเดี๋ยวยางเอายางอะไหล่มาใส่แทนล้อหน้า มาดูผ้าคลัตช์ยกมาแล้วเนี่ยดูตายเลยสนิท เรียบร้อย อ่าถ้าไม่ยกนี่งานเข้าอีกผ้าคง เปลี่ยนชุดนี้นะอะไรที่จะเปลี่ยนนะก็จะมีพวกน้ำมันเครื่องไส้กรองน้ำมันเครื่องนะฮะกรองอากาศแล้วก็ชุดหม้อกรองนะฮะ กรองดักน้ำหน้าหลังแม่ปั๊มเบรกหลังนะปั๊มคลัตช์ล่างลูกปืนนะ อ่าก็ผ้าเบรกอ่าผ้าคลัตช์จานกดตามนี้นะฮะ ระบบน้ำมันดู กองตันเลย ใต้ในมีแต่ขี้ดิน น้ำมันยังไม่มาแบบเนี้ย ถังน้ำมันนะเดี๋ยวเปลี่ยน มีของถอดอยู่ใบหนึ่ง อันนี้มีแต่สนิมนะข้างในสนิมท่วมเลย เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่อะดูสภาพข้างล่างสนิมเต็มไปหมดเลย หญ้าเต็มเลย หลังจากเก็บเบรกกับคลัตช์แล้วนะก็เดี๋ยวเอามาไล่ระบบแอร์อันนี้ล้างทำความสะอาดก่อน เดี๋ยวจะรื้อตู้แอร์ล้างใหม่นะตัดแอร์ตู้หลังออกนะ อ่าต่อไปก็คือมาไล่ระบบไฟนะรอบนี้ คือระบบไฟ มอเตอร์เสียนะสองข้าง มอเตอร์ไม่ทำงาน แล้วก็ระบบไฟท้ายไม่ติด ไฟเบรกค้างนะ เปิดสวิตช์เอเปิดเอไฟหรี่เนี่ย อ่ะเนี่ย มันเป็นไฟเบรกนะ อ่ะแล้วติดข้างเดียว ดูระบบไฟนะ อ่ามาดูที่หน้าจอ หน้าจอคำว่าเบรกนะ เบรกตอนนี้สถานะเป็น off นะ อ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดไฟหรี่ ดูนะ ไฟหรี่ปุ๊บ อ่าดูสถานะจะเปลี่ยนเป็น on อ่าเป็น on แล้วนะ อ่าเป็น on แสดงว่ามันช็อตกันอยู่ตรงไหนนะเพราะว่าตอนนี้มันสลับกัน พอเราเปิดไฟหรี่มันกลายเป็นเบรกนะเนี่ย
ปิดละ
อ่าสาเหตุหนู กัดยับเลยนะสายไฟดู อ่า สองข้าง ดูหนูกัดหมดเลย
นี่ไงเนี่ย ขาดไปหมดแล้ว
รอยยับไล่ต่อสายไฟกัน ขั้นตอนต่อไปนะคือการลงทะเบียนกล่องนะเนื่องจากคันนี้เปลี่ยนกล่อง อี ซี ยู ด้วย อ่าเลขชัสซีลูกค้านะฮะอันนี้เราป้อนลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเนี่ย เลขตัวนี้นะหกร้อยแปดสิบห้า โอเค อ่าลงทะเบียน อ่า เป็นเลขตัวนี้แล้วนะ โอเคแล้วก็ลงทะบงทะเบียนหัวฉีดเรียบร้อยแล้ว หลังจากลงทะเบียนกล่อง อี ซี ยู เรียบร้อยนะแล้วก็ลงทะเบียนหัวฉีดนะเดี๋ยวเราจะมาทำการเทสหัวฉีดให้เข้ากับกล่อง อี ซี ยู ตัวใหม่ที่ใส่เข้าไปนะครับ อ่า อ่าอันนี้ก็คือการ ลงทะเบียนหัวฉีดนะฮะ ปรับการฉีดน้ำมันให้เข้ากับกล่องตัวใหม่ที่ใส่เข้าไปนะฮะ มีสั่งทำงานด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะฮะ ฟังเสียงเครื่องดีๆนะ อ่าเครื่องเดินนิ่งเรียบร้อยนะจบภารกิจนะลงทะเบียนหัวฉีด อ่าทดสอบขับดูนะหลังจากแก้ไขหมดแล้ว อัตราการเร่งดีนะ อืม แรงสั่งได้ สำหรับคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคันนี้ลูกค้ามาจากเพชรบูรณ์นะมาจากเพชรบูรณ์เอามาเก็บงาน เนื่องจากรถ จอดไว้นานนะประมาณหนึ่งปีนะไปจอดไว้อยู่ที่อู่ อันนี้ก็เพิ่งไปขุดออกมาเอามาปลุกนะฮะ คือหลักๆเลยหนูกัดชุดสายไฟใหม่หมดเลยที่จะทำนะก็คือไล่ระบบไฟใหม่นะครับ อ่าไล่ระบบไฟเปลี่ยนชุดสายพานไทมิ่งนะไล่ระบบแอร์ แล้วก็ชุดคลัตช์นะชุดคลัตช์ก็มีปัญหา ถังน้ำมันพวกระบบน้ำมันนะมีสนิมเต็มไปหมดนะล้างล้างถังน้ำมันเปลี่ยนกรองหน้าหลัง จัดเซตระบบใหม่พร้อมเปลี่ยนกล่อง อี ซี ยู นะ อี ซี ยู กล่องเสียไปเลย กล่องมีปัญหานะใช้ไม่ได้นะครับอ่าเปลี่ยนกล่อง อี ซี ยู พร้อมลงทะเบียนหัวฉีดใหม่นะ อ่าจบสวยๆไปเลยนะ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรี ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ